สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านทรงปั้นหยานะครับแบบบ้านทรงปั้นหยาหลังนี้นะครับหน้าบ้านกว้าง9เมตรนะครับลึก12เมตรนะครับก็คือเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ9เมตรแล้วก็เสาหน้าบ้านต้นนี้นะครับจนถึงหน้าหลังบ้านนะครับก็คือ12เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยของแบบบ้านมหาสมบัตินะครับอยู่ที่96ตารางเมตรนะครับการติดต่อสอบถามสำหรับใครที่ต้องการแบบบ้านนะครับ 3,500 บาทเนาะก็คือ 098-480-4500 นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ 098-480-4500 นะครับสำหรับใครที่ต้องการแบบบ้านมหาสมบัตินะครับผมเนาะแบบบ้านมหาสมบัติผมจะมีตัวอย่างแบบบ้านที่สร้างเสร็จแล้วให้พี่ๆ FC นั้นได้รับชมด้วยเหมือนกันนะครับว่าก่อสร้างออกมาแล้วตรงกับ 3D หรือว่าแบบแปลนบ้านที่ทางเรานั้นเขียนแล้วก็ได้สร้างนั้น ตรงกันไหมนะครับเนาะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ แบบบ้านมหาสมบัติเนาะฐานบ้านสูงอยู่ที่80เซนนะครับระเบียงจะต่ำลงมาอยู่ที่75เซน นะครับตัวนี้นะ นี่ครับคือ75เซนบันได3ขั้นนะครับนับ9ขึ้นเนาะนะครับ ประตูด้านหน้านะครับจะเป็น กระจกอลูมิเนียม4บานนะครับจะเลื่อนสลับตรงกลางครับก็คือเป็นการเลื่อนสไลด์ไปซ้ายแล้วก็ไปขวานะครับอันนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ4บานนะครับเป็นบานเลื่อนตรงกลางนะครับสไลด์ซ้ายไปขวาส่วนตัวนี้เป็นประตูเขาเรียกว่าหน้าต่าง บานกระทุ้งนะครับเนาะบานกระทุ้งเนาะอันนี้คือจะอยู่ในของส่วนของห้องน้ำนะครับอันนี้เป็นบาน สไลด์เหมือนกันนะครับก็คือบานเลื่อนสลับนะครับสลับไปสลับมาเนาะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับ ด้านหลังบ้านก็จะมีประตูทางลงหลังบ้านนะครับแล้วก็ประตูทางห้องครัวบานกระทุ้งอะไรต่างๆครับอันนี้คือเป็นส่วนประกอบภายนอกนะครับเป็นหลังคาทรงปั้นหยา1มุกนะครับก็คือมุกด้านหน้าจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตรงๆนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าบ้านของแบบบ้านมหาสมบัตินะครับก็คือแบบนี้เดี๋ยวผมจะมีรูปภาพแล้วก็ บ้านที่สร้างเสร็จนั้นแทรกให้พี่ FC ให้ได้ดูตอนท้ายคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูแปลนบ้านของแบบบ้านมหาสมบัติกันเนาะว่า มันมีห้องแต่ละห้องนั้นมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอันนี้คือ แบบบ้านมหาสมบัตินะครับห้องนอน1นะครับห้องนอน1นะคือห้องนอนนี้เนาะ แล้วก็ห้องนอน2นะครับห้องโถงเอาไปทีละสเต็ปละกันนะครับผม หน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะครับ กว้าง3เมตรคูณ2เมตรนะครับตรงนี้คือระเบียงที่เราเคยขึ้นมาจากบันไดนะครับตรงนี้นะ2คูณ3นะครับตรงนี้เนาะ เข้ามาก็จะเจอกับประตูด้านหน้า นะครับ อันนี้เป็นกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับเนาะเข้ามาจะเจอห้องโถงขนาดใหญ่นะครับจะมีเสาอยู่ตรงนี้ก็คือ ก็จะมีการ built-in เป็นห้องครัวอยู่ตรงนี้นะครับก็เสาตรงนี้ก็จะมีเพื่อความแข็งแรงนะครับเนาะจะมีการวางเคาน์เตอร์มาตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ทางด้านเข้าเนาะตรงนี้จะเป็น เคาน์เตอร์ครัวที่โชว์เนาะเดี๋ยวจะมีการ built-in อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะสลับแบบบ้านมหาสมบัติ นะครับผมเนาะตรงนี้ห้องโถงกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับลึกอยู่ที่8เมตรนะครับผมผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่6เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ นะครับถึงอยู่ ผนังตรงนี้นะครับอยู่ที่8เมตรนะครับผมหน้าต่าง3บานนะครับตรงนี้1 2 3นี่จะเป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะครับ3บานเลื่อนสลับแล้วก็หน้าต่างบานยาวนะครับ1 2 3อันนี้จะเป็น3บานเป็นบานกระทุ้งนะครับผมเนาะเป็นบานกระทุ้งนะตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูที่ห้องนอนดีกว่าเนาะ ห้องนอนหนึ่งนะครับทางเข้าประตูอยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาก็จะมี ขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ 3.7 นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้น3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้น3เมตร70นะครับ ห้องนอน1จะมีห้องน้ำในตัวซึ่งจะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่นะครับบ้านหลังนี้มี2ห้องน้ำนะครับนี่คือห้องน้ำที่2นี่คือห้องน้ำที่1นะครับผม ห้องนอนที่1ก็จะเป็นหน้าต่าง บานใหญ่นะครับเป็น4บานเนาะอันนี้ จะเลื่อนสลับตรงกลางนะครับบานที่1บานที่2แล้วก็มี2ด้าน นะครับ ห้องน้ำในตัวก็คือห้องน้ำห้องนอน1เนาะห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับเดินเข้ามานะครับก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวเฮ้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์ครัวพูดผิดเคาน์เตอร์ห้องน้ำจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับ เป็นที่อาบน้ำแล้วก็มีรูเดินน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ชักโครกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะนี่คือห้องน้ำ1ห้องน้ำ2แล้วก็ห้องน้ำที่3อันนี้เป็นห้องน้ำที่2ห้องน้ำที่2ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยแต่ตรงนี้นะในส่วนของตรงนี้นะครับ ห้องน้ำในตัวคือตรงนี้ นะครับของห้องนอน1เนาะอ่ะเดินออกมาดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับก็ค่อยดูค่อยๆฟังผมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอ่ะเดินออกมานะครับก็จะเจอกับห้องโถงเนาะก็จะเป็นทางเข้าของห้องนอนที่2นะครับห้องนอนที่2นะครับตรงนี้จะมีขนาดอยู่ที่2เมตร60คูณ4เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้น2เมตร60แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ นั้น4เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ จะเป็นห้องรับแขกหรือห้องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ก็จะมีห้องน้ำในตัวอยู่ อันนี้คือทางเข้าของห้องน้ำนะครับ ก็จะมี ชักโครกนะครับ ฝักบัวแล้วก็อ่างล้างหน้านั้นมีครบอยู่ในห้องน้ำที่ 2 ที่3นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำที่3เนาะ อันนี้1นะครับ ห้องน้ำที่1และที่2แล้วก็ที่3และแต่จะสลับกันเนาะว่าจะเรียกห้องน้ำ1 2 3นะครับผมเนาะห้องน้ำที่1จะเป็นประตูบานสไลด์นะทางเข้าห้องน้ำที่1นะครับ ออกมาจากห้องน้ำที่2ไปดูห้องน้ำที่1เฮ้ยที่2นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวม ก็จะมีแค่ ชักโครกนะครับผมตรงนี้นะมีแค่ชักโครกเป็น เข้าห้องน้ำอย่างเดียว นะครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้คือประตูออกหลังบ้านนะครับ ก็เดินออก หลังบ้านออกมานะครับ ก็มีเฉลียงรับนิดนึง นะครับ ออกมาอยู่ที่1เมตรนะครับ แล้วก็มีราวกันตก ด้านหลังบ้านแล้วก็ด้านหน้าบ้านก็จะมีเหล็กราวกันตก นะครับผมตรงนี้นะ นะครับผมอันนี้คือพื้นที่ใช้สอยของ แบบบ้านมหาสมบัตินะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะจากนั้นเราไปดูโครงหลังคากันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับว่า นี่นะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านมหาสมบัตินะครับ การถักเหล็กการติดตั้งแปรการติดตั้งจันทัน ก็ติดตั้งตามนี้เลยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นอสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จันทัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสันตะเข้นะครับ แล้วก็ เหล็กแปรนะครับ เหล็กอกไก่ต่างๆนะครับ ก็มีให้ดู นะครับผมตามนี้เนาะอันนี้คือเป็นโครงสร้างของ หลังคา นะครับผมส่วนเหล็กธนูอันนี้คือก็เสริมให้นะครับ ก็คือเจ้าของบ้านก็ขอเสริมก็คือผมก็เสริมให้นะครับตามนี้นะครับ จริงๆมันไม่มีก็ได้นะครับ ก็คือโครงสร้างของเรานั้นรับได้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือเสริมนะครับ เจ้าของบ้านขอเสริมก็เสริมให้นะครับผมเนาะอันนี้เป็นส่วนต่างแต่แบบบ้านตัวนี้นะครับ ก็จะเสริมไปให้เลยนะครับ ก็คือให้มันเหมือนกับ แบบบ้านที่สร้างตามที่เสร็จแล้วนะครับผมเนาะตรงนี้นะ โอเค นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูแบบบ้านที่เป็น สร้างบ้านนั้นเสร็จแล้วนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตานั้นเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ พี่ๆ FC ครับ อันนี้เป็นรูปบ้านที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ของแบบบ้านมหาสมบัติ นะครับผมเนาะนี่ก็มีการติดตั้งหินทรายติดตั้งอะไรต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ แบบบ้านมหาสมบัติสูง 80 เซนเนาะบันได 3 ขั้นนะครับ ก็มีงานต่อเติมที่เพิ่มไปจากแบบก็คือมีโรงจอดรถ นะครับ มีโรงจอดรถแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงเคาน์เตอร์ห้องน้ำนะครับนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วงานต่างๆนั้นก็จะเหมือนเดิมเป็นส่วนมากนะครับนี่คือของห้องน้ำนะครับติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะครับมีช่องวางสบู่ยาสีฟันก็มีให้ นะครับผม นี่คือเคาน์เตอร์ของห้องน้ำเจ้าของบ้านก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะก็คือปรับเปลี่ยนตามที่พอไปจะสร้างจริงก็คือมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นของห้อง ส่วนของห้องครัวที่อยู่ในห้องโถงเนาะก็จะมีการติด blower ดูดควันนะครับแล้วก็ปลั๊กสวิตช์อะไรก็มีอยู่ในที่ตรงนี้อันนี้เป็นของห้องนอนนะครับก็ได้ติดตั้งแอร์ได้เรียบร้อยนะครับติดตั้งบัวพื้นนะครับอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของ แบบบ้านมหาสมบัตินะครับตัวนี้เนาะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของในส่วนของแบบนะครับส่วนโรงจอดรถนี้ เจ้าของบ้านนั้นมีการเพิ่มเติมคือต้องการโรงจอดรถนะครับก็เพิ่มเติมส่วนนี้เข้ามาแต่ในรูปร่างหน้าตาของบ้านใน 3D ก็คือจะมีอยู่ ตรงนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของบ้าน มหาสมบัติ นะครับผมเนาะก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามนะครับก็ 098-480-4500 นะครับส่วนแอดไลน์ ID ก็ตามข้างล่างนะครับผมเป็นลิงก์ข้างล่างเลยนะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม